คำว่าธุรกิจเครือข่ายครับผมมองว่าเป็นอาชีพที่คนรวยเขาทำนะแต่มันก็ต้องมีนัยยะมันว่าเฮ้ยถ้าเราจะเป็นเจ้าของเครือข่ายแบบนั้นมันต้องใช้เงินเยอะถูกไหมครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำแบบนั้นได้ก็เลยมาพบธุรกิจเครือข่ายหลายๆบริษัทที่เราทำมาเนาะธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านๆมาที่เคยสัมผัสมาก็ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จในเรื่องของความรู้เท่านั้นเองพี่สำเร็จในเรื่องของเงินทองหรือรายได้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแต่พอมาเจอริชวันทูไนน์ครับมันเป็นธุรกิจที่มีระบบเครื่องมือให้เราทำงานอยู่บ้านได้เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เข้ามาตรงที่ผมมาจับเนี่ยธุรกิจริชวันทูไนน์อ่ะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเหมาะกับธุรกิจของคนลาดหญ้า ที่เริ่มต้นกับการที่ ดูแลสุขภาพด้วยการใช้สินค้าเริ่มต้นที่375 บาทแล้วเราก็สามารถเริ่มต้นกับ สามารถสร้างรายได้ได้คือผมบอกว่าครับธุรกิจเครือข่ายครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะไอ้ที่เราเจอมาเนี่ยนะมันเป็นธุรกิจเครือข่าย เราไปขายของให้บริษัทรวยธุรกิจเครือข่ายเป็นงานอิสระไม่มีเจ้านายนะครับไม่สามารถที่จะบังคับเราได้คนที่เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายครับถ้าวันนี้คุณไม่ยอมเหนื่อยชั่วคราวเพื่อความสบายผมว่ายังไงคุณก็ต้องเหนื่อยเพราะความลำบากตลอดชีวิตอยู่แล้วตื่นเช้ามาเนาะผมก็นึกถึงคนที่เรารักอะนะก็ดูไลน์ครับดูในมือถือนะฮะว่าคนไหนที่เราปรารถนาดีกับเขานะครับเราก็ส่งข้อมูลนะฮะให้เขารู้จักว่าเฮ้ยวันนี้คุณอยากดูแลสุขภาพไหมคุณอยากสร้างรายได้อยู่บ้านไหมเราก็ถามเขาแค่แบบนี้ถามแค่นี้ครับนะถามเขาเยอะๆเราจะได้คำ
ทุกวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะครับถ้าภาษาบ้านๆนะครับจากหลังตีนเป็นหน้ามือครับแล้วมากางเกงขากล้วยรดน้ำต้นไม้ดูแลไก่นะฮะแล้วก็มีวิธีการทำงานอีกก็คือไลฟ์สดเขียนให้ผู้คนได้เห็นว่าเฮ้ยระบบริชวันทูไนน์มันสามารถเชื่อมโยงกับมือถือเราได้ยังไงและมันจะเป็นงานได้ยังไงและมันจะเป็นเงินได้คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นแม่บ้านป .6 อยู่ปทุมธานีครับตอนนี้รายได้แซงผมนะคนหนึ่งครับเป็นแม่บ้านไม่จบป .4 อยู่หาดใหญ่เราเลยมองว่าเฮ้ยวันนี้คนที่เราพามาสำเร็จอ่ะเขามีรายได้หลักล้านนะครับด้วยการเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ375นะครับมันเป็นความภูมิใจและอีกหลายๆคนที่อยู่ใต้องค์กรนะครับรายได้ในการทำธุรกิจเครือข่ายใหม่ๆมันจะเริ่มมาทีละเล็กทีละน้อยผมก็เริ่มต้นจากวันละ300วันละ500วันละพันขึ้นมาเรื่อยๆครับณปัจจุบันนะครับที่มีรายได้กับทางริชวันทูไนน์นะครับรายได้เฉลี่ยวันละ 15,000 เนี่ยรับมาปีกว่าแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับความสำเร็จระดับหนึ่งนะเดี๋ยวไปด้วยกันครับอ้าวถึงแล้วครับกับความสำเร็จระดับหนึ่งที่ได้จากริชวันทูไนน์ครับก็อันนี้ก็คือบ้านสวนเนาะบ้านสวนก็หลังหนึ่งแล้วก็รถยนต์4ประตู1คันในเนื้อที่ตรงนี้นะฮะก็ประมาณ4ไร่ครับที่ได้จากริชวันทูไนน์ที่เริ่มต้นด้วยเงิน375 บาทนะครับก็จริงๆมันเป็นอาชีพที่เรารักนะเนาะแต่ถ้าเราไม่มีเงินมันก็ทำไม่ได้ถูกไหมครับอันนี้พอประสบความสำเร็จธุรกิจริชวันทูไนน์ระดับหนึ่งเราก็มาทำในสิ่งที่เรารักได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยงานที่เรารักเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดรายได้ที่ไม่เพียงพอกับเราเราก็เริ่มเข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่ายตอบโจทย์ที่สุดก็คือที่นี่ครับที่ริชวันทูไนน์อันนี้ประมาณมูลค่าเนาะเนื้อที่4ไร่ก็ตกประมาณล้านกว่านิดๆรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับตัวเฉพาะบ้านสวนและคอกควายด้วยเนาะฟาร์มควายแล้วก็ควายด้วยก็แต่2ล้านนะครับก็ถือว่าสุดยอดครับริชวันทูไนน์คือคำตอบครับอยากให้ทุกคนลองศึกษาดูครับจะได้มีความสำเร็จเหมือนกัน
ลงทุนเพื่อสุขภาพชีวิต ธุรกิจคือของแถม คุณทองเอก ธลาเทพ สะทองล้อม